วันนี้ไปเที่ยวงานวัดดอนสีนนท์อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราคนเราเพิ่งรู้ว่าที่นี่เขามีงานวัดเขาจัดตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่
โอ้
หก มิถุนายนนี้ค่ะที่เรามันไปสายงานวัดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็พลาดไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
พอไปถึงนี่โอ้โหไปโซนเครื่องเล่นก่อนเลยค่ะทุกคนมีชิงช้าสวรรค์ด้วยบ้านไหนที่พาน้องมาเนี่ยก็มีโซนให้อาหารน้องหมูกับน้องกระต่ายด้วยค่ะเห็นปลาหมึกแห้งย่างโบราณไม้ละยี่สิบบาทน่ากินเชียวค่ะทุกคน
ด้วย ค่ะ
แต่อร่อยนะ
ปลาหมึกเนี่ยอร่อยจริงๆนะคะทุกคนแต่ที่แอมขำเนี่ยก็เพราะว่าดึงออกจากไม้ยากมากมีหมูกระทะเริ่มต้น สามสิบเก้า บาทด้วยค่ะใบเตยซอยมังกรอันนี้เย็นๆอร่อยสุดนี้เราก็ไปเจอร้านขนมจีนแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะทุกคนวันนี้เราก็เลยนั่งด้านในร้านเพราะว่ามีที่นั่งให้เยอะมากแต่ว่าคนมาตลอดเลยอะจีนรสชาติก็ไม่ได้แย่เลยค่ะแต่สำหรับส่วนตัวแอมแอมชอบน้ำกะทิที่มันข้นกว่านี้ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนี้ให้ผ่านเลยค่ะเอ๊ะหรือว่าเราชอบแบบนัวๆแบบนี้นะ
ค่ะ เดินไป ขนม ส่วนก๋วย
ทุกคนก๋วยเตี๋ยวน้ำตกที่นี่คืออร่อยมากค่ะ จริงๆแล้วต้องมานั่งทานนะ อันนี้ปรุงแล้วนะคะ ตอนที่ยังไม่ปรุงคือน้ำซุปหวานมากอร่อยมาก
จัดไปเบาๆกับเพื่อนรวมแล้วห้าจานเลยค่ะมีร้านเบเกอรี่ทาร์ตไข่ชายฉกรรจ์เลยไปอีกนิดก็จะมีขนมเบื้องชิ้นละหนึ่งบาทมีหนอนทอดด้วย
แล้วก็
คนร้านแมลงทอดร้านเนี้ยคือของขายเยอะมากอะดูดิ
แม่แม่บวชพยายาม
คืออยากได้อะไรคือสั่งได้เลยคือโอ้โหหลากหลายแมลงเลยอะ
สึกเลยเนรไปบุญ
ตกใจแมลงร้านนี้ตัวอ้วนมากหาอะไรทานเสร็จแล้วเราก็ไปไหว้พระด้านในกันค่ะโอ้โหคนเยอะมากทุกคนมากเขาจะมาขอพรกับหลวงตาเทพกันค่ะดึกเขาก็จะมีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินลูกทุ่งหลากหลายศิลปินเลยค่ะเพราะฉะนั้นใครยังไม่เคยมาต้องรีบมาเลยงานมีถึงแค่วันที่หกมิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะทุกคน
เล่น ส่วน ค่ะ งาน